สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงค่ำๆนะครับ หกโมง มื้อนี้ก็คือเก่าครับ ก็บ่คือเก่าปานใดล่ะเพราะว่าบ่ได้ออกสู่มือนะครับ มื้อนี้ก็ ออกมาใส่กับวงเดือนนะครับ คือเก่านะครับ นะครับ บ่ฮู้ว่ามีโตหรือบ่ครับแต่ว่าฮู้นี่เป็นคือจังมี มีทางเที่ยวอยู่นะครับนะนะครับเป็น เป็นล่มๆคือจังแลนอยู่นะครับ นี่นะครับไม้ก็ใส่จังซี่นะครับ ช่วงนี้ก็คือ ใส่ตาม ตามสิครับตามหู้ หรือว่าข่อยเก่ามันนะครับ ใส่ได้สองหลังครับ ไม้ก็ เป็นหน้านะครับเป็นหน้าอยากคือนะครับ ไม้ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้านะครับ ปีที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้า เฮาก็ มาใส่นะครับเพราะมันหก นี่ หลังแรกนะครับนี่หลังแรก หลังนี้อยากบอกว่าโอ้ยงามครับ คันมีโตนะ มึงนะครับ ปากหู้นี่ คือจังมีห้อยเที่ยวนะครับ มีห้อยเที่ยวห้อย หากินอยู่นะครับ นี่แหละครับเนื้อเขาก็เป็นเขาอ้อยนะครับ เป็นห้ำอ่อนผสมกับเปลือกกับข้าวปลายนะครับ ย่ามนี่ก็ต้องเอาสูตรนี่แหละครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบคลิป ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันไอ้นี่แล้ว ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวสิใส่ กลับประท่านนะเขาก็เอากลับมาบ่หลายนะครับเอากลับมาสิบอันนะ ก็ใส่ไปอ้อมๆนี่แหละครับนี่ ไม้ก็ถือว่างามอยู่ครับ ไม้หนูมีโตนะครับแต่ว่าก็สิลักแน่นะครับเพราะว่า ไม้ใกล้บ้านนะครับคนก็หาตลอด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ